สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้นะคะ เราก็นำข่าวสารจากทางประกันสังคมที่สำคัญมากๆเลย มาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ เนื่องจากในช่วงนี้เนี่ยได้รับข้อร้องเรียนจากพี่ๆน้องๆหลายๆคนนะคะ ที่แจ้งเข้ามาว่าติดโควิด มีใบรับรองแพทย์แต่เมื่อนำไปยื่นกับทางประกันสังคมกลับได้รับการปฏิเสธว่าไม่สามารถขอรับเงินชดเชยกรณีการขาดรายได้ได้เนื่องจากว่าใบรับรองแพทย์นั้นออกโดยคลินิกนะคะ แต่วันนี้นะคะ ทางท่านลัดดาแซ่ลีได้มีการออกมาชี้แจงเรียบร้อยแล้วนะคะว่าตอนนี้ใบรับรองแพทย์ที่ออกโดยคลินิกจะสามารถเบิกได้เพียงแต่ว่าจะต้องรอขอแก้ไขก่อนนิดนึงนะคะ ก็คือสืบเนื่องมาจากว่าที่ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็ติดโควิดกันแล้วเมื่อเราแจ้งไปที่ หนึ่งสามสามศูนย์ บางทีเขาก็ส่งเรื่องเราไปที่โรงพยาบาลบ้างไปคลินิกบ้าง ซึ่งตรงนี้บางคนก็เลือกไม่ได้นะคะ แล้วเมื่อมีใบรับรองแพทย์ออกมา ใบรับรองแพทย์ก็จึงเป็นของคลินิก ซึ่งตามหลักเกณฑ์เดิม ใบรับรองแพทย์ที่ออกจากคลินิกจะไม่สามารถเบิกได้นะคะ เพราะว่าในระเบียบจะต้องเป็นใบรับรองแพทย์ที่ออกโดยโรงพยาบาลที่นอนพักรักษาตัวเท่านั้นนะคะ แต่เนื่องจากว่าคลินิกเนี่ยไม่ใช่โรงพยาบาลที่มีไว้นอนรักษาตัว เพราะฉะนั้นจึงไม่สามารถนำมาเบิกค่าชดเชยกรณีการขาดรายได้จากทางประกันสังคมได้ แต่ตอนนี้นะคะทางประกันสังคมก็ได้รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะมากๆนะคะ และทางประกันสังคมก็เลยกำลังพยายามที่จะช่วยเหลือโดยแก้ไขระเบียบตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ผู้ประกันตนที่ได้ใบรับรองแพทย์ที่ออกจากคลินิกเนี่ยสามารถเบิกค่าชดเชยกรณีการขาดรายได้ตรงนี้ได้นะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้ก็จะต้องรอแก้ไขก่อนนะคะว่าให้ระเบียบให้กฎหมายออกมารอให้ทางท่านรัฐมนตรีเซ็นออกมานะคะ ตรงนี้เดี๋ยวต้องผ่านขั้นตอนสักนิดนึง เพื่อที่เขาจะแก้ไขออกมาว่าให้เป็นแพทย์ที่อยู่ในคลินิก เป็นแพทย์แผนปัจจุบัน ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ออกใบรับรองแพทย์จะให้ใบรับรองแพทย์ใบนั้นสามารถใช้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครก็ตามที่เคยยื่นเบิกไว้ หรือว่ายังไม่ได้ยื่นแต่เป็นใบรับรองแพทย์ที่ออกจากคลินิกนะคะ ตรงนี้ให้เราเก็บใบรับรองแพทย์ไว้ก่อนเลย ไม่ต้องกังวลใจยังไม่ต้องไปรีบยื่นก็ได้ เพราะว่าใบรับรองแพทย์นี้จะมีอายุอยู่ได้นาน สอง ปีนะคะ แล้วเดี๋ยวพอระเบียบออกมาทางประกันสังคมก็จะทำการแก้ไขให้ทุกคนได้รับเงินชดเชยกรณีการขาดรายได้ตรงนี้แน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ใครที่เคยไปยื่นไว้แล้ว แล้วอาจจะได้รับจดหมายตอบกลับจากทางประกันสังคมมาว่า ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยกรณีการขาดรายได้ตรงนี้ ก็ให้เรารอก่อนนะคะ เดี๋ยวเมื่อ ทางกฎหมายตรงนี้ออกมาใหม่เรียบร้อยแล้วเนี่ยทางประกันสังคมก็จะมีการแก้ไขแล้วก็โอนเงินตรงนี้กลับคืนมาให้เราแน่นอนนะคะ ซึ่งทางคุณลัดดาแซ่ลีเนี่ยก็ได้แจ้งไว้นะคะว่าตอนนี้ทางประกันสังคมจะออกหนังสือเวียนเพื่อแจ้งให้กับหน้างานทุกเขตพื้นที่ได้รับทราบว่าให้สามารถรับใบรับรองแพทย์ที่ออกโดยคลินิกให้ยื่นไว้ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวให้รอพอระเบียบมีการออกมานะคะ ก็จะมีการโอนเงินเข้าให้นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะก็เป็นข่าวดีที่รีบนำมาแจ้งให้กับผู้ประกันตนทุกท่านได้รับทราบนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ถือใบรับรองแพทย์ที่ออกโดยคลินิกอยู่ แล้วยื่นกับทางประกันสังคมแล้วทางประกันสังคมถ้าเขาคืนมานะคะ ให้เราเก็บไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวรอให้ระเบียบออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราไปยื่นใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ทางประกันสังคมแจ้งกลับมาว่าไม่มีสิทธิ์ แต่เขายังไม่ได้คืนใบรับรองแพทย์มา ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลย เดี๋ยวทางประกันสังคมเขาจะทำเรื่องกลับคืนมาให้เราแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเช้านี้ก็นำข่าวดีมาฝากกับทุกท่านนะคะว่าใบรับรองแพทย์ที่ออกโดยคลินิกก็สามารถใช้ได้แล้วแน่นอนนะคะ เพียงแต่ว่าต้องรอก่อนนิดนึง ส่วนเรื่องของการลดอัตราเงินสมทบนะคะ ตรงนี้ใครที่ยังไม่ได้จ่ายสำหรับเดือนเมษายนแนะนำให้ไปจ่ายไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าราชกิจจาน่าจะยังออกไม่ทันเดือนเมษายนเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องจ่ายในอัตราเต็มไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปขอคืนส่วนต่างนะคะ ซึ่งเงินส่วนต่างตรงนี้เรายังไม่ต้องไปรีบทำการขอคืนตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวให้รอว่าเขาจะมีการลดอัตราเงินสมทบให้เราเดือนไหน แล้วเราค่อยดูว่าเรามีการจ่ายเต็มไปกี่เดือนแล้วค่อยไปยื่นทีเดียวอย่างนี้จะสะดวกกว่านะคะ ไม่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาหลายเดือน แต่แนะนำให้ทุกคนจ่ายไว้ก่อนเพื่อที่จะรักษาสิทธิประโยชน์นะคะ เช่นกรณีชดเชยการขาดรายได้แบบนี้นะคะ สมมุติเราติดโควิดหรือเราเจ็บป่วยด้วยโรคอะไรก็ตาม ถ้าเกิดว่าเรารอว่าอุ๊ยเขายังไม่ลดอัตราเงินสมทบเลยยังไม่จ่ายตรงนี้อาจจะทำให้เราเสียสิทธิประโยชน์ เพราะว่าการที่เราจะรับเงินชดเชยกรณีการขาดรายได้ตรงนี้นะคะ เราจะต้องส่งสามในสี่เดือนก่อนวันที่เราจะเจ็บป่วย อย่างเช่นเดือนนี้เมษาเราก็จะต้องส่งก่อนหน้านั้นมาสี่เดือนนะคะ นั่นก็คือมีนากุมภามกราแล้วก็ธันวานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ทุกคนจ่ายไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขอคืนส่วนต่างค่ะ สำหรับเช้าวันนี้เราก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ